จะเป็นยังไงเมื่อเจ้าหญิงหุ่นอวบอ้วนกลายเป็นสาวสวยสุดแซ่บภายในชั่วข้ามคืนแต่ความสวยนี้เธอโดนขโมยมาจากแม่มดราชินีที่สาปพ่อของเธอเรื่องราวเริ่มต้นที่เกาะเทพนิยายดินแดนมหัศจรรย์ของเจ้าชายเจ้าหญิงแม่มดและสัตว์ประหลาดเจ้าหญิงสโนไวท์หุ่นอ้วนหนุบหนับได้แอบปีนเข้าไปในห้องเก็บต้นไม้วิเศษค้นหาไดอารี่ของพ่อจนเธอได้รู้ความจริงว่าในตอนนั้นที่ราชาได้พบกับหญิงสาวผู้งดงามนางเลจิน่าทุกคนต่างบอกเขาว่านางเป็นแม่มดแต่ราชาก็ไม่เชื่อเพราะนางสวยเกินกว่าจะเป็นแบบนั้นราชาจึงได้แต่งงานกับเลจิน่าทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบมากเว้นแต่กระจกวิเศษแปลกๆและผู้คนรอบๆปราสาทก็ได้หายตัวไปทีละคนจนวันหนึ่งราชาได้เห็นความจริงกับตาตัวเองว่าเลจิน่ากำลังพูดกับต้นไม้จนได้รู้ว่านางเป็นแม่มดจริงๆราชาจึงได้คิดอยากจะส่งเจ้าหญิงออกไปยังที่ปลอดภัยแต่ว่ามันก็สายเกินไปราชาจึงได้เขียนไดอารี่บอกให้เจ้าหญิงตามหาวีรบุรุษผู้กล้าทั้ง7ของดินแดนนี้เพื่อขอความช่วยเหลือจากพวกเขาแต่ทว่าในด้านของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง7พวกเขาก็เพิ่งจะถูกเจ้าหญิงนางฟ้าสาปแช่งให้กลายเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจตัวเล็กๆสีเขียวพอพวกเขาดันไปทำร้ายนางเพียงเพราะคิดไปเองว่าเจ้าหญิงก็คือแม่มดเจ้าหญิงนางฟ้าจึงได้ให้บทเรียนแก่พวกเขาและวิธีเดียวที่จะล้างคำสาปได้คือได้รับจูบจากผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกในหน้าของเจ้าหญิงจู่ๆต้นไม้วิเศษก็ออกผลเธอจึงได้ตรงไปหยิบมันทันใดนั้นผลไม้วิเศษก็ได้พันเปลี่ยนกลายเป็นรองเท้าเจ้าหญิงก็ลองสวมมันพลังพิเศษก็ได้ส่งผลทันทีทำให้เจ้าหญิงกลายเป็นสาวสวยสุด perfect ต่อหน้าต่อตาราชินีราชินีก็รู้สึกรับไม่ได้สั่งให้ต้นไม้ปีศาจตรงเข้าจู่โจมเจ้าหญิงเจ้าหญิงจึงได้รีบหนีและได้แย่งไม้กวาดวิเศษจากลูกสมุนของราชินีขี่มันบินหนีออกไปทันใดนั้นต้นไม้วิเศษก็แห้งเหี่ยวและตายไปราชินีจึงยิ่งรู้สึกรับไม่ได้ในหน้าของวีรบุรุษทั้งเจ็ดเมอร์ลินหนุ่มหล่อที่สุดในกลุ่มก็บ่นออกมาตลอดทางว่าทั้งสั้นอ้วนและเขียวเขียวเหมือนผีปอบระหว่างที่พวกเขาพูดคุยกันเจ้าหญิงก็ขี่ไม้กวาดพุ่งบินผ่านไปพวกเขาจึงได้รีบวิ่งตามไปจนไปถึงบ้านเห็นสภาพการลงจอดของเจ้าหญิงก็คิดไปเองว่านางก็คือแม่มดทั้ง7คนจึงได้ค่อยๆย่องไปแอบที่หน้าประตูบ้านวางแผนลอบสังหารก่อนจะบุกตรงเข้าไปพวกเขาก็ต้องรู้สึกอึ้งมากๆกับใบหน้าที่งดงามของเจ้าหญิงแต่แล้ววีรบุรุษคนที่ลอบเข้าด้านหลังก็ได้ใช้กระทะฟาดหัวเจ้าหญิงจนสลบไป ทั้ง7คนจึงได้ยืนล้อมวงกันมองหน้าเจ้าหญิงอย่างเคลิบเคลิ้มพลางพูดชมไปด้วยเมื่อเจ้าหญิงตื่นขึ้นมาพวกเขาก็บอกว่าที่นี่คือบ้านของพวกเขาเจ้าหญิงก็กล่าวขอโทษก่อนจะหันไปเห็นตัวเองในกระจกเธอก็รู้สึกประหลาดใจมากกับรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปแล้วเจ้าหญิงก็แนะนำตัวโดยใช้ชื่อหลอกๆว่าเลสชูดหรือรองเท้าสีแดงวีรบุรุษทั้ง7จึงได้แนะนำตัวและยังได้อาสาจะช่วยเจ้าหญิงตามหาพ่อเจ้าหญิงก็รู้สึกซึ้งใจมากเพราะไม่มีใครเสนอช่วยเธอมานานแล้วในหน้าของราชินีนางก็ได้ตรงไปหาเจ้าชายอาโวเพราะนางรู้ดีว่าเจ้าชายอยากจะฉลองวันเกิดโดยมีสาวงามล้อมหน้าล้อมหลังนางจึงได้เสนอให้เชิญชวนเจ้าหญิงสโนไวท์มาเจ้าชายที่ได้เห็นใบหน้าของเจ้าหญิงก็รู้สึกชอบมากตกลงตามหาเธอจนราชินีได้คิดในใจว่าเจ้าชายอาโวช่างโง่และจูงง่ายเหลือเกินในหน้าของเหล่าวีรบุรุษเมื่อไม่มีใครมองพวกเขาพวกเขาก็จะกลับคืนร่างมาเป็นคนรูปงามดังเดิมในกลางดึกคืนนั้นเมอร์ลินก็ได้ช่วยชีวิตเจ้าหญิงจากปีศาจกระต่ายยักษ์ลูกสมุนของราชินีจนทั้งสองมีโมเมนต์หวานๆกันจากนั้นอาเธอร์ก็ชวนทุกคนเข้าประชุมเขาได้เสนอแผนที่จะทำให้เจ้าหญิงมอบจุมพิตให้แก่เขาคือการพาเจ้าหญิงไปเดทที่โกลเด้นกูดเมอร์ลินก็ไม่ค่อยเห็นด้วยวันต่อมาอาเธอร์ก็ได้พาเจ้าหญิงไปที่ดาบในตำนานที่ปักอยู่กลางหินเพราะอาเธอร์นั้นอยากโชว์ให้เจ้าหญิงเห็นว่าเขาแข็งแกร่งมากแค่ไหนแต่แล้วเมื่อเจ้าหญิงจับดาบนั้นเธอก็ดันดึงออกมาอย่างง่ายดายอาเธอร์ก็รู้สึกประหลาดใจมากเจ้าหญิงก็ไม่คิดว่าเธอจะทำได้จึงได้เสียบดาบกลับคืนที่เดิมจากนั้นอาเธอร์ก็พาเจ้าหญิงไปยังสถานที่ต่อไปด้วยอารมณ์ที่ท้อใจสุดๆซึ่งเจ้าหญิงนั้นก็ได้ลงมือนำรูปภาพของพ่อที่เธอวาดเองถามกับชาวบ้านแถวนั้นขณะที่เธอเดินไปถามไปเธอก็ได้ขโมยหัวใจของหนุ่มๆในเมืองไปด้วยทุกคนต่างอึ้งที่ได้เห็นเธอส่วนอาเธอร์นั้นเขาก็ยังสลดใจไม่หายเจ้าหญิงจึงได้สัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครจนอาเธอร์กลับมาสดใสอีกครั้งแต่แล้วจู่ๆเจ้าหญิงก็เห็นใบประกาศจับที่มีรูปหน้าเธออยู่ประจวบเหมาะกับที่ทหารร่างใหญ่ของเจ้าชายก็ได้หันมาเห็นเจ้าหญิงพอดีพวกเขาจึงได้ไล่ล่าเจ้าหญิงเจ้าหญิงก็รีบวิ่งหนีจนจนมุมเธอจึงได้เลือกที่จะถอดรองเท้ากลับคืนร่างเดิมทหารทั้งสองคนจึงจำเธอไม่ได้เดินไปทางอื่นแต่แล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดทหารอีกกลุ่มได้ตรงเข้ามาแกล้งหยิบรองเท้าของเธอไปและไม่ยอมคืนให้เมอร์ลินกับอาเธอร์ที่เดินผ่านไปพลางตะโกนเรียกชื่อเลสชูดไปก็ไม่สนใจเธอเลยแม้ว่าเจ้าหญิงจะบอกว่าตนคือเลสชูดเจ้าหญิงก็เข้าใจได้เธอจึงได้ลงมือจับทหารคนหนึ่งโขกหัวใส่เขาจนเขาสลบไปทหารที่เหลือจึงได้หันมาขู่เธอจนเจ้าหญิงจนมุมอีกครั้งทันใดนั้นเมอร์ลินก็ได้ใช้พลังช็อตไฟฟ้าใส่ทหารพวกนั้นจนพวกเขาสลบไป แล้วเขาก็หยิบรองเท้าส่งคืนให้แก่เจ้าหญิงก่อนจะวิ่งออกไปตามหาเรดชูสต่อเจ้าหญิงจึงได้สวมรองเท้าเดินตามออกไป จากนั้นเมอร์ลินก็ปิ๊งไอเดียลงแรงวิ่งไปในทุ่งดอกไม้ทำให้กลายเป็นภาพวาดของพ่อและบอกข้อความสถานที่จนทำให้เจ้าหญิงรู้สึกประทับใจมากๆเธอจึงได้โน้มตัวลงมาเหมือนจะจูบกับเมอร์ลินเป่าลมใส่หน้าเขาทำให้กลีบดอกไม้ปลิวออกจากหน้าเมอร์ลินเมอร์ลินจึงยิ่งหลงเสน่ห์ของเจ้าหญิงแต่ทว่าด้วยสัญลักษณ์นี้มันก็ทำให้ทหารของเจ้าชายรู้ว่าตอนนี้เจ้าหญิงอยู่ที่ไหนเจ้าชายและกองทหารจึงได้ตรงไปที่นั่นทันทีเขายังได้จับเมอร์ลินกับอาเธอร์เป็นตัวประกันไว้ขู่ให้เจ้าหญิงออกมาเจ้าหญิงจึงต้องทำตามซึ่งความงามของเจ้าหญิงนั้นก็ได้ทำให้ทหารทั้งกองถึงกับล้มกันเป็นระนาวแล้วเจ้าชายก็พาเจ้าหญิงไปก่อนที่เขาจะสั่งให้กองทหารบุกเข้าโจมตีเหล่าวีรบุรุษจึงได้ร่วมมือกันต่อสู้กับทหารและสามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าทหารร่างยักษ์ของเจ้าชายนั้นแข็งแกร่งมากขนาดทั้งสี่รวมพลังกันยังต้านไว้ไม่ไหวไม่พอเจ้าชายยังได้สั่งให้ทหารลากปืนใหญ่มายิงถล่มใส่ไม่ยั้งเมอร์ลินก็รีบโดดปกป้องเจ้าหญิงแต่เจ้าหญิงนั้นก็กลัวทุกคนจะได้รับบาดเจ็บเธอจึงได้ตั้งใจจะยอมมอบตัวแต่เหล่าวีรบุรุษก็ยังยืนหยัดที่จะปกป้องเจ้าหญิงและเมอร์ลินก็ปิ๊งไอเดียไปสะกิดลูกปืนใหญ่ที่คาอยู่หน้าบ้านจนทำให้ฉากปราสาทล้มลงไปทับใส่ทหารทั้งหมดเหลือแค่เจ้าชายไว้เจ้าชายจึงรู้สึกโกรธมากบอกว่าจะกลับมาล้างแค้นแน่ก่อนจะวิ่งหนีออกไปเจ้าหญิงจึงรู้สึกดีใจมากอุ้มเมอร์ลินขึ้นมากอดทุกคนจึงรู้สึกอิจฉาขอกอดด้วยในกลางดึกคืนนั้นเจ้าหญิงกับเมอร์ลินก็ได้มานั่งพูดคุยกันเมอร์ลินนั้นก็ตั้งใจอยากจะให้เจ้าหญิงเห็นใบหน้าหล่อเหลาของเขาเขาจึงได้บอกให้เจ้าหญิงหลับตาเจ้าหญิงก็ทำตามจนเมอร์ลินกลับมาหล่อเหลาแต่เมื่อเจ้าหญิงลืมตาขึ้นเขาก็กลับไปเป็นแบบเดิมเจ้าหญิงจึงได้พูดออกมาว่าจริงๆแล้วฉันก็มีความจริงอยากจะให้เธอดูแล้วเจ้าหญิงก็พยายามจะถอดรองเท้าแต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ถอดรองเท้าไม่ออกจนเมอร์ลินคิดจะใช้เลื่อยตัดออกให้เจ้าหญิงจึงได้บอกให้เขาหยุดแค่นี้ก่อนในหน้าของเจ้าชายราชินีก็ได้มาดักรอเขาถามหาเจ้าหญิงแต่เจ้าชายก็บอกว่าขอเวลาก่อนราชินีจึงได้มอบแอปเปิลให้เขาเจ้าชายและทหารก็ลองกินมันทันใดนั้นร่างกายของพวกเขาก็เปลี่ยนไปกลายเป็นสัตว์ประหลาดไม้ยักษ์ใหญ่วันต่อมาวีรบุรุษทั้งเจ็ดก็ได้ช่วยกันซ่อมแซมบ้านก่อนที่จะนำไม้กวาดแม่มดมาโบกติดกับหุ่นลบไม้บินขึ้นไปบนท้องฟ้าเข้าไปในเมืองโปรยใบประกาศตามหาพ่อของเจ้าหญิงเจ้าหญิงก็รู้สึกมีความสุขมากกอดเอวเมอร์ลินเมอร์ลินจึงรู้สึกดีมากคิดเพ้อไปว่าเขากับเจ้าหญิงกำลังจะจูบกันจนเมอร์ลินได้ขี่ไม้กวาดเสียหลักพลาดไปชนกับต้นไม้จนทั้งสองร่วงตกลงไป พวกเขาจึงต้องเดินเท้ากลับบ้านไประหว่างทางเจ้าหญิงก็ได้นำยันคาถาของเมอร์ลินไปพับเป็นดอกไม้นำโชคมอบให้แก่เขาเมอร์ลินก็รู้สึกดีมากจูบดอกไม้นั้นยกใหญ่ทั้งสองนั้นก็ได้มีช่วงเวลาโรแมนติกร่วมกันซึ่งเจ้าหญิงนั้นก็ไม่แคร์ว่าเมอร์ลินจะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนเธอได้ชอบเขาที่หัวใจของเธอจริงๆจนเจ้าหญิงได้มอบจุมพิตให้แก่เมอร์ลินเมอร์ลินก็รู้สึกดีใจมากที่คำสาปจะได้ถูกถอนสักทีแต่ทว่าเมื่อเจ้าหญิงลืมตาขึ้นมาเมอร์ลินกลับไม่เปลี่ยนไปเลยเมอร์ลินจึงรู้สึกแปลกใจมากพูดออกมาว่าทำไมเป็นแบบนี้ไปได้นี่มันไม่มีเหตุผลคุณเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกแล้วเมอร์ลินก็ขอให้เจ้าหญิงลองจูบกับเขาอีกครั้งแต่และทันใดนั้นสัตว์ประหลาดไม้ยักษ์ใหญ่ก็ได้ตรงออกมาอาละวาดใส่ทั้งสองทั้งสองก็ได้วิ่งหนีสัตว์ประหลาดไม้จึงได้ยกก้อนหินขว้างใส่พวกเขาเมอร์ลินที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้บอกให้เจ้าหญิงรีบหลับตาก่อนก่อนที่เขาจะใช้พลังสายฟ้าทำลายก้อนหินนั้นเขายังได้บอกให้เจ้าหญิงวิ่งมองไปข้างหน้าอย่าหันกลับมาเจ้าหญิงก็ทำตามเมอร์ลินจึงได้ใช้พลังของเขาแบบเต็มรูปแบบจัดการสัตว์ประหลาดต้นไม้ได้อย่างอยู่หมัดจนเมอร์ลินได้รู้ว่าสัตว์ประหลาดต้นไม้พวกนี้ก็คือเจ้าชายและทหารรับใช้ของเขาแต่ทว่าเมื่อเจ้าชายตกจากสะพานไปเขาก็ได้ปีนกลับขึ้นมาลากเมอร์ลินตกน้ำไปด้วยเจ้าหญิงที่เห็นแบบนั้นก็รีบโดดลงไปช่วยเมอร์ลินขึ้นมาแต่ทว่าก้อนหินที่ทับเมอร์ลินอยู่ตอนนี้นั้นมันหนักมากไม่ว่าเจ้าหญิงจะพยายามยกแค่ไหนก็ยกไม่ขึ้นเธอจึงได้ตัดสินใจถอดรองเท้ากลับคืนร่างเดิมยกก้อนหินช่วยเมอร์ลินออกมาจนเมอร์ลินสามารถรอดมาได้เมื่อกระต่ายยักษ์และเหล่าหมีน้อยลูกสมุนของราชินีเห็นร่างที่แท้จริงของเจ้าหญิงภาพมันก็ได้ส่งไปที่กระจกวิเศษของราชินีด้วยราชินีจึงได้รีบตรงมาส่วนเมอร์ลินเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาเห็นร่างที่แท้จริงของเจ้าหญิงเจ้าหญิงก็พูดออกมาว่านี่คือสิ่งที่แท้จริงทั้งหมดของฉันคุณคงผิดหวังใช่ไหมและเจ้าหญิงนั้นก็ยอมเล่าความจริงเรื่องราวชีวิตของเธอทั้งหมดให้เมอร์ลินฟังเมอร์ลินก็รู้สึกเห็นใจเธอมากแต่เขาก็ได้เลือกที่จะจากเธอไปเจ้าหญิงจึงได้มองไปที่รองเท้าพลางพูดออกมาว่าฉันชอบคุณมากกว่าที่คุณชอบฉันแล้วเจ้าหญิงก็สวมรองเท้าในหน้าของเมอร์ลินเขาก็ได้เดินคิดทบทวนว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรกันแน่เป็นรองเท้าสีแดงหรือตัวตนจริงๆของสโนไวท์จนเขาได้รับคำตอบที่ตรงกับหัวใจของเขาเขาจึงได้ตรงกลับไปหาเจ้าหญิงอีกครั้งเขาได้บอกให้เจ้าหญิงถอดรองเท้าออกและยังได้มอบแอปเปิลให้เธอด้วยเจ้าหญิงก็รู้สึกแปลกใจแต่ก็หยิบแอปเปิลมาทำท่าจะกินแต่แล้วทันใดนั้นเมอร์ลินตัวจริงก็ได้ตรงมาราชินีจึงได้คืนร่างพร้อมกับจับตัวเจ้าหญิงไปเมอร์ลินที่เห็นแบบนั้นก็รีบขี่กระต่ายยักษ์ตามราชินีไป ก่อนไปเขาก็ได้ไหว้วานให้เหล่าหมีน้อยตรงไปบอกพรรคพวกให้ตามมาช่วยเจ้าหญิงเหล่าหมีน้อยก็ทำตามทุกคนจึงได้เตรียมอุปกรณ์ออกรบทันทีส่วนเมอร์ลินกระต่ายยักษ์ก็ได้พาเขาโดดลงบ่อน้ำทางเข้าลับของปราสาทแต่แล้วเขาก็ถูกปีศาจไม้จับได้นีน่าของเจ้าหญิงราชินีก็ได้บังคับให้เธอกินแอปเปิลอาบยาพิษแต่เจ้าหญิงก็ไม่ทำตามและเธอยังได้พยายามถามหาพ่อแต่แล้วทันใดนั้นราชินีก็ได้นำตัวของเมอร์ลินเข้ามากดดันให้เจ้าหญิงกินแอปเปิลเจ้าหญิงจึงได้พูดออกมาว่าสัญญากับฉันว่าจะปล่อยเขาไปราชินีก็ให้สัญญาเจ้าหญิงจึงได้ยอมกินแอปเปิลทันใดนั้นร่างกายของเธอก็เปลี่ยนไปซึ่งเจ้าหญิงนั้นได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นต้นไม้วิเศษรอระฆังตีบอกเวลาครั้งที่3จึงจะกลายเป็นเครื่องผลิตรองเท้าแห่งความเยาว์วัยต้นใหม่เมอร์ลินก็รู้สึกรับไม่ได้พยายามหนีออกจากพันธนาการรากไม้แต่มันก็ยากเย็นเหลือเกินทันใดนั้นเหล่าวีรบุรุษทั้ง6ก็ได้ตรงเข้ามาช่วยชีวิตเมอร์ลินพวกเขาจึงได้กลายเป็นผู้ถือไพ่เหนือกว่ารวมพลังช่วยกันจนสามารถทำลายกระจกวิเศษได้ขณะเดียวกันระฆังตีบอกเวลาครั้งที่3ก็ดังขึ้นราชินีจึงรู้สึกดีมากแต่ก่อนที่นางจะได้เชยชมรองเท้าวิเศษเมอร์ลินก็ได้พุ่งตรงเข้ามาผลักร่างราชินีออกไปพากันล่วงตกไปจากหอคอยและเมอร์ลินก็ได้ใช้พลังขั้นสุดยอดสร้างระเบิดสายฟ้าฆ่าชีวิตราชินีเวทมนต์ทั้งหมดจึงได้สลายไปกระต่ายยักษ์ได้คืนร่างกลับมากลายเป็นพ่อของเจ้าหญิงเหล่าหมีน้อยได้กลายเป็นเหล่าเด็กๆรากของต้นไม้ปีศาจก็ค่อยๆสลายไปและสุดท้ายเจ้าหญิงสโนว์ก็ได้คืนร่างกลับมาเจ้าหญิงก็รู้สึกดีใจมากที่ได้พบกับพ่ออีกครั้งแต่เมื่อพ่อของเธอบอกว่าเมอร์ลินยอมสละชีวิตเพื่อกำจัดเลจิน่าเจ้าหญิงก็รู้สึกเสียใจมากร้องไห้ออกมาสักพักหนึ่งวีรบุรุษนักประดิษฐ์ทั้งสามก็ได้พาร่างของเมอร์ลินขึ้นมาเจ้าหญิงจึงได้ไปดูเขาเมอร์ลินก็ได้พูดออกมาว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกไม่ว่ายามไหนแล้วเมอร์ลินก็สิ้นใจไปท่ามกลางอ้อมกอดของเจ้าหญิงเจ้าหญิงก็รู้สึกรับไม่ได้กอดเขาไว้อย่างโศกเศร้าก่อนที่เธอจะบรรจงจุมพิตเขาทันใดนั้นปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นคำสาปได้ถูกถอนและเมอร์ลินก็ได้กลับมามีลมหายใจอีกครั้งทั้งสองจึงได้จูบกันท่ามกลางความยินดีของทุกคนและเรื่องราวก็ได้จบลงก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องรองเท้าสีแดงและคนแคระทั้งเจ็ดเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย